สวัสดีค่ะ ลดา นานาพันธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลดาพาเพื่อนๆมาดูคลิปของน้องมันนี่นะคะ คือพี่รวม Shorts เนาะ น้องมันนี่พี่ถ่ายเป็นคลิป แล้วพี่ทำเป็น Shorts สั้นๆ ลงในช่องนะคะ พี่ไม่ได้ทำคลิปยาวของน้องเนาะ แต่พอดีน้องเสียชีวิตแล้วค่ะทุกคน พี่ก็เลยรวมเอา Shorts ของน้องอะเข้ามาไว้ใน YouTube เป็นคลิปยาวนะคะ ตอนแรกอะพี่ก็ทำแล้วก็ลงไปรอบหนึ่งแล้วแหละ คือพอลงไปแล้ววิดีโอของพี่มันติดลิขสิทธิ์อะค่ะ พอดีพี่ใส่เสียงเพลงเข้าไปเนาะ แล้วแต่ละคลิปก็มีเสียงเพลงนั่นแหละ แล้วติดลิขสิทธิ์ค่ะ พี่ก็เลยลบคลิปต้นฉบับตัวนั้นออก แล้วตอนนี้พี่ก็มาตัดต่อเอาเสียงออก แล้วก็กลายเป็นเสียงของพี่แทนนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์นั่นเอง เพราะพี่ก็กะว่าพี่จะปล่อยคลิปน้องไว้ใน YouTube อย่างนี้นานๆเลยค่ะ พี่จะไม่เอาคลิปของเขาออกเนาะ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปไว้อาลัยของน้องเขาแหละค่ะ ที่พี่ตั้งใจทำเนาะ คือเจ้ามันนี่เขาเกิดวันที่ 10 สิงหาคมแหละทุกคน พอตอนแรกที่น้องเกิดมาเนาะ เกิดในฝูง คือแม่ไม่ได้แยกแม่ของเขาออกมานะคะ แม่เขาเป็นควายแม่สาวเนาะ แล้วมันนี่เป็นลูกแรก คือเราก็จะสังเกตอาการเขาไม่ค่อยออกว่าเขาจะคลอดหรือไม่คลอดอะค่ะ ก็เลยไม่ได้แยกแม่ของเขาออกมาจากฝูง ทีนี้เขาก็เลยคลอดตอนกลางคืน ตอนกลางดึก ตอนกลางดึกของคืนวันที่ 9 แล้วก็เช้าวันที่ 10 อย่างเงี้ยค่ะ คือพอไปปล่อยออกมาก็เจอแม่กับน้องแล้ว แล้วก็เลย คือด้วยความที่ปกติแล้วถ้าคลอดออกมาเนี่ยค่ะ 2-3 ชั่วโมงเขาแข็งแรงเขาก็จะกินนมแม่เองนะ แต่ด้วยความที่พอเขาอยู่ในคอกแล้วมีแม่ควายเยอะๆอะ ลูกเขาจะงง เขาจะจำไม่ได้ว่าตัวไหนแม่เขา เขาก็เลยไม่ได้กินนมค่ะทุกคน จนกระทั่งพอไปถึงเราเห็นเนาะ เราก็จับแยกแม่ลูกมาไว้ต่างหาก คือเขาก็ยังไม่ได้กินนมนะ เพราะว่าเหมือนเขากินไม่เป็นนะทุกคน เขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าตรงไหน คือสัญชาตญาณแรกของเขามันหมดไปช่วงที่เขาไม่ได้กินน่ะนะ เขาก็เลยนอน นอนแล้วทีนี้พอเราสังเกตเห็นว่า เออ เขาน่าจะไม่ได้กินนมนะ เราก็เลยต้องช่วยเขานะทุกคน ถ้าลูกควายไม่ได้กินนมอย่างเงี้ย สำหรับคนเลี้ยงควายนะ ต้องช่วยเขานะคะ ก็คือพี่ก็ใช้กระตุ้นนมแม่เขาด้วยการดึงน้ำนมเหมือนเขารีดนมวัวนะทุกคน ก็เราก็จะกระตุ้นน้ำนมแบบนั้นเนาะ พอน้ำนมแม่ออกมา เราก็ เอาน้องลุกขึ้นแล้วก็ดันหลังเขาเข้าไปหาหว่างเต้าเขานะคะ แล้วก็พอไปถึงนะ ก็หัวยัดเข้าไปแต่ก็ยังกินไม่เป็นนะทุกคน ก็เลยต้องดันคางขึ้นไปเพื่อให้จมูกเขาได้กลิ่นนมจากเต้าแม่เขานะ พอเขาได้กลิ่นนมเขาก็จะเริ่มเลียแล้วก็ดูดเองค่ะ อันนี้เป็นวิธีการให้นมสำหรับ ลูกควายที่เขาเกิดมาแล้วเขายังไม่ได้กินนมหรือว่ากินนมไม่เป็น อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตามติดใกล้ชิดว่าเห็นว่าเขากินจริงๆอ่ะ คือเขาก็อาจจะไม่ได้กินนะ เพราะว่าลูกควายตัวเล็กที่คอกอ่ะ ก็เสียไปตัวหนึ่งเพราะเขาไม่ได้กินนมนี่แหละ คือพอเขาคลอดออกมาแล้วเราก็ไม่เห็นนั่นแหละ ด้วยความที่เราไม่เห็นเนาะว่าเขาคลอดแล้วเขายังไม่ได้กิน เราก็เข้าใจว่าเขาได้กินทั้งๆที่เขาไม่ได้กินอ่ะ เขาก็เลยแบบ ตายไป ส่วนเจ้ามันนี่เนี่ยเขาก็ได้กินนมแล้วเขาก็แข็งแรงขึ้นนะทุกคน แต่ว่าน้องมาเสียเพราะว่าน้องท้องอืด คือพี่จับอาการเขาไม่ทัน เราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดด้วยแหละ คือพอเห็นเขานอน กินแล้วก็นอนมันเป็นอาการปกติของลูกควายเกิดใหม่เนาะ แล้วพี่ก็เข้าใจว่าเขากินอิ่มแล้วเขาก็เข้าไปนอน ไม่นึกว่าคือเขามีอาการปวดท้องท้องอืดอะทุกคน พอรู้ว่า ท้องเขาอืด คือแบบ เขาก็ ละ คืออาการเขาหนักมากแล้ว เราช่วยอะไรเขาไม่ได้นะคะ ก็เลย เป็นอันว่าคือน้องต้องล้มไป คือน้องเสียชีวิตนะคะ น้องอยู่กับพี่แค่ประมาณ 21 วันคือ 3 อาทิตย์ จริงๆเขาแข็งแรงนะ เขาวิ่งตามตูดแม่เขาไปเล็มหญ้าไปอะไรได้ วัน ตอนช่วงที่เขาเจ็บท้องอ่ะ พี่ก็เห็นเขาเดินตามตูดแม่เขาอยู่ แล้วเขาก็พอกลับมาถึงคอก เขาก็มุดเข้าไปนอนที่ป่าเหมือนเดิม เห็นท้องเขาป่องแล้วแหละ พี่ก็เลยนึกว่าเขากินนมหรือเปล่า ท้องเขาก็เลยป่อง แต่จริงๆแล้วเปล่า เขาไม่ได้กินนม ท้องเขาอืด คือด้วยความที่เราก็ สังเกตอาการเขาไม่ทันนะคะทุกคน จริงๆมันก็เป็นความผิดของพี่เองแหละที่แบบดูแลเขาไม่ดีเนาะ ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเขามีอาการแบบนั้นน่ะ เรา หายาไปกรอกเขาตั้งแต่แรกอ่ะ เขาก็น่าจะไม่เป็นไร แต่ด้วยความที่เราเองก็ละเลยเขาแหละ <laughs> เห็นแล้วก็สงสารแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ด้วยความที่ เขาคง ถ้าจะเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมจริงๆก็คือ เขาคงจะเกิดมาเพื่อเสวยชาติเป็นเดรัจฉานแค่ไม่กี่วันนะทุกคน แล้วเขาก็เสียชีวิตเพื่อที่จะแบบ เหมือนใช้กรรมชาตินี้หมดแค่นี้อะไรเงี้ย ถ้าจะให้เชื่อแบบนั้นนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่พี่ก็คิดว่า มันก็ดีแล้วแหละที่เขาได้เสวยชาติเป็นเดรัจฉานแค่ไม่กี่วันแล้วเขาก็ หลังจากนี้ก็ ขอให้เขาประสบความสำเร็จกับ หมายความว่าให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเดิมจากนี้อันนั้นนะคะ พี่จริงๆก็ยังเสียใจอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ มันก็เป็นธรรมดาของโลกใบนี้อะเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ซึ่งน้องเขาก็มาอยู่กับพี่แค่ไม่กี่วัน แต่ถามว่าพี่ก็มีความผูกพันกับเขานะ เพราะว่า เหมือนเราได้จับได้เล่นกับเขาน่ะ คือถ้าเขายังอยู่ก็คงจะยังได้เล่นกันอยู่ อย่างที่เห็นในคลิปอะ คือลูกควายนะ ปกติแล้วอะ ถ้าเราไม่จับไม่สัมผัสตัวหรือว่าไม่เล่นกับเขาอะ เขาจะไม่ยอมให้เราจับนะทุกคน คือเขาก็จะห่างๆ เขาจะไม่ให้จับ เขาจะไม่ให้ยุ่งกับตัวเขา แต่ถ้าเขาคลอดออกมาแล้วอะ เราไปจับ เราไปอยู่ใกล้ เราไปสัมผัสเนี่ย เหมือนเขาเองก็มีความผูกพันกับเรา เขาจะยอมให้จับ โตขึ้นเขาก็ยังให้จับอยู่อย่างนั้น เหมือนกับเขาเชื่องอะ มันก็เป็นปกติของสัตว์เนาะที่ถ้าเราเล่นกับเขา ถ้าเรามีความผูกพันหรือว่าอะไรเงี้ย เขาก็จะเชื่องค่ะ เขาก็เป็นเหมือนสัตว์ตัวอื่นๆที่เหมือนลูกแมวลูกหมาที่พอเราเล่นด้วย เขาก็จะจำได้ว่า เออ คนนี้เป็นคนที่เขาเล่นด้วยได้นะ เป็นมิตรกับเขานะ เล่นกับเขาได้หยอกได้อะไรเงี้ย คือพอได้ยินเสียงเราเขาก็จะแบบเดินมาหา พอเราลูบๆเขาก็เหมือนจะเล่นด้วยอะไรเงี้ย อยากจะบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วเขาฟังภาษาคนรู้เรื่องนะคะ <laughs> เพียงแต่เขาพูดภาษาเราไม่ได้เฉยๆ คือทำไมพี่ถึงรู้ เพราะพี่สังเกตว่าควายทุกตัวที่คอกนะทุกคน มีชื่อทุกตัว และพอเราเรียกชื่อเขาจะดุหรือจะว่าอะไรเงี้ย หรือว่าเรียกมาทำอะไรอย่างเงี้ย พอเรียกชื่อเขาเขาจะมา <laughs> ถ้าเขามานั่นแสดงว่าเขารู้จักชื่อตัวเอง แล้วก็ฟังภาษาเรารู้เรื่อง ถูกไหม <laughs> อันนี้พี่ก็เลยถึงได้คิดว่า เออ เขาฟังภาษาเรารู้เรื่องแหละ เพียงแต่ว่าเขาพูดไม่ได้ แล้วพอเวลาเขาพูดออกมา เขาก็พูดเป็นภาษาเขา เขาก็เข้าใจของเขาเอง แต่เขาก็เข้าใจภาษาเราด้วย เพียงแต่เราอ่ะ พอเวลาฟังภาษาของเขาที่เขาพูดกันอ่ะ เราไม่ค่อยเข้าใจภาษาเขาเนาะ เราไม่รู้เขาพูดอะไร ที่เรารู้ศึกษาจากตัวเขาได้ก็คือพฤติกรรมของเขานะ แต่ถามว่าพี่รู้ละเอียดรู้ลึกขนาดมันนั้นไหม ก็ไม่หรอก พี่ก็แค่สัมผัสที่ได้มาเลี้ยงเองจริงๆจังๆ ก็ประมาณ3ปีนะคะ ก่อนหน้านั้นพ่อเป็นคนเลี้ยงเนาะ คือลูกควายฝูงเนี้ย ทั้งฝูงเนี่ยแหละ เมื่อก่อนเป็นของพ่อกับแม่ เพิ่นก็เลี้ยงดูแลมาแล้วประมาณ20กว่าปี ก็ถือว่าเป็นมรดกตกทอดอะนะทุกคน พอมาถึงรุ่นเรา คือพ่อเขาไม่ไหวแล้วเนาะ เขาแก่ เราก็เลยทำต่อ ก็เลยถือว่าเป็นมรดกต่อเนื่องมาเรื่อยๆอะ เราก็ยังไม่อยากปล่อยเขาออกไป เพราะว่า แต่จริงๆ ตอนนี้พ่อเสียชีวิตแล้ว ก็เหลือแต่แม่ แต่ว่าเราก็ยังทำอยู่ คือมันก็เป็นมรดกของเรานั่นแหละ ถามว่าวันหนึ่งเราจะปล่อยเขาออกทั้งหมดไหม ก็อาจจะจำเป็นต้องปล่อยออกนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็คงเป็นไปตามวาระ ก็ดูๆ ก่อน ช่วงนี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องทำ ทั้งสวนยางที่ต้องตัด ทั้งสวนปาล์มที่ต้องดูแล เจ้าควายฝูงนี้ด้วย ก็หาหญ้าหาอะไร แล้วก็ทำความสะอาดคอกเขา ซึ่งตอนนี้ก็ขี้เต็มคอก <laughs> ยังเอาออกไม่หมดเลย หลายงานด้วยเนาะ แต่ก็คืออยากจะใส่เพลงนะในคลิปของมันนี่เนี่ย 15 นาทีเนี่ยยาวเหมือนกัน คือไม่อยากจะย่นเวลาหรือว่าไม่อยากจะตัดตรงใดส่วนใดส่วนหนึ่งออกนะ ก็เลยอยากเก็บไว้ทั้งหมด แต่ว่าใส่เสียงเพลงเข้าไปก็ดันติดลิขสิทธิ์อะ <laughs> ก็เลยต้องมานั่งพากย์เอง คือ 15 นาทีเนี่ย เราจะพูดอะไรวะ <laughs> ให้มันยืดยาวพอให้มันครบกับเวลาทั้งหมดนะ แต่ก็นึกอะไรได้ก็พูดไปนะ จริงๆ น้องเขาก็เสียตั้งแต่วันที่ 1 แล้วอะทุกคน 1 กันยาเนาะ แต่อันนี้ตอนที่พี่ทำคลิปแล้วก็ใส่เสียงอะ คือวันที่ 11 แล้ว พี่ก็ยังเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ค่อยได้อยู่ <laughs> ก็คิดถึงเขาแหละเนาะ แต่ว่าพี่ก็ขอให้เขาสู่ภพภูมิที่ดี แล้วก็มีความสุขในภพภูมิต่อไปนะคะ และสำหรับคลิปนี้พี่ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมวิดีโอของพี่เนาะ และช่วงท้ายๆ นี้พี่ก็คงปล่อยเป็นวิดีโอเงียบไป หรือยังไงดี <laughs> จะพากย์จนจบไหม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะเนาะ ก็คือถ้าจะตัดวิดีโอบางส่วนออก พี่ก็เสียดายอะ พี่ก็เลยไม่อยากจะตัดเขาออกนะคะ ก็เลยจะปล่อยเขาเงียบไปในช่วงท้ายๆ เนาะ เพราะว่าพี่ก็ใส่เพลงเกือบทุกคลิปสั้นเขาเลยอะ แล้วมันก็โดนลิขสิทธิ์นั่นแหละ <laughs> เนาะ คือช่วงที่เขาแอบอยู่ในป่าเนี่ย ที่พี่มาตามเขาวันเนี้ยนะคะ คือเขาเริ่มน่าจะมีอาการแล้วแหละทุกคน แต่พี่ไม่ได้เดินเข้าไปดูน้องใกล้ๆ แค่มาเรียก เพราะว่าจะปล่อยฝูงเขาออกกินหญ้านะเนาะ ก็เลยมาเรียกเขาเพื่อให้เขาตามแม่เขาไป เขาก็ขี้เกียจจะลุกแล้วอะ มันคงมีอาการเจ็บท้องอยู่ แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ได้สังเกต เขาก็ยังนอนยกคอ ยังกระดิกหู เขาก็ยังออกมาแล้วก็เดินตามฝูงไปนะเพื่อนๆ พี่ก็เลยไม่คิดว่าเขาจะเป็นอะไรล่ะ พอออกไปนะ เขาก็เดินตามตูดแม่เขาเนาะ แล้วก็กินอยู่ห่างฝูง เพราะว่าแม่เขาอะรอน้อง คือพอเขาอยู่ด้วยกันน่ะ พี่ก็ต้องไปดักตัวจ่าฝูงไว้เพื่อไม่ให้เขาเดินไกลจากน้องมากอะนะ พอทีนี้ แลกว่าเขาจะเดินตามฝูงทันเนาะแม่กับน้องมันนี่กว่าจะเดินตามฝูงทันก็ใช้เวลาอยู่ พี่ก็เลยเข้าใจว่าคือเขาให้นมกันอยู่หรือเปล่านึกว่าน้องได้กินนม พอขาตอนกลับมาน่ะเขาก็มุดกลับไปนอนป่าที่เดิมนั่นแหละ แต่เขาท้องป่อง พี่ก็เลยว่านึกว่าเออน้องคงกินนมอิ่มแล้ว ก็เลยกลับเขาไปนอนที่เดิมจริงๆเขาไม่ได้กินนมอ่ะทุกคน เขาท้องป่องเพราะเขาท้องอืดอ่ะ และช่วงวิดีโอท้ายๆคือน้องใกล้เสียแล้วคือน้องล้มแล้วนะ ไปให้เงียบไปเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอช่องพี่นะ พี่ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ลาหนูด้วยนะมันนี่ ขอให้สู่ภพภูมิที่ดีนะ บ๊ายบาย